ขออย่างเดียวอย่าทิ้งถังหนีเนอะ ห้ามละกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตั้งไปจุดเจ๊กอะเดี๋ยวเรามีไฟมาเดี๋ยวดับไฟแล้วค่อยจุดแก๊สเตรียมตัว1 2ไปเร็วเดินมาฉีดเลยฉีดจะเลยนะ กระจายเอาถือ ไปทางนี้ทางนี้เร็ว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 ฉีดเดินตามทางหัวลมไปทางหัวลมฉีดตามฉีดตามเดินมาซ้ายซ้าย มาทางนี้มาทางนี้เดินมาอีกเดินมาอีก ตามเดินมาเดินมานี่ เดินมาเดินเดินเดิน ฉีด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 เดินมาอีกเดินมานี่เดินนี่ พื้นมันบอลเรียบมันจะล้มเราอยู่ เอาจนหมดเอาจนหมด เอาจนหมด
อันนี้หมดแล้ว
หมดหรือยังหมดหรือยังเขย่าถังด้วยเขย่าถัง หมดหรือยัง CO2 หมดหรือยัง หมดแล้วหมดทุกถัง แต่ไม่ดับ บอกเป็นอย่างปล่อยให้มันดับเองครับ อยู่ไหนครบ3 คนหรือเปล่า มาทางเพมาทางเพ มาอัพปรบมือให้กับ3 คนครับ มาทางนี้มา โอ้